ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ดูใบสายดันเลนกันด้วย วันนี้มามีงานกี่ไร่ วันนี้มีงานห้าไร่นะครับ นี่ เสี่ยศร อาจารย์ไอเทมมาใหม่ ทางซิ่ง ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ดูใบสายดันเลนกันด้วย วันนี้มามีงานกี่ไร่ วันนี้มีงานห้าไร่นะครับ นี่ เสี่ยศร อาจารย์ไอเทมมาใหม่ ทางซิ่งนะครับ ให้ช่างในทำให้ ก็ทรงก็จะประมาณนี้ครับผม คางนี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย คางอ่ะ
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลยอ่าใช้ก่อนใช้ก่อนลองลองก่อนลองก่อน แถวนี้นะครับ ทีมงานวัยรุ่นทุนเมียเรามากัน สามคัน ก็จะมีเสี่ยศรมีโชกุน แล้วก็มีกาฟิลร้อยก็เป็นเสี่ยเอกนะครับ แล้วก็คนบ้าหัวเขียว โอ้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  ลงสีสันทั้งคันนะครับ ไอ้ไปไหนก่อน ลงไหนไปนู่นอ่ะ นี่ครับ อ่าติดเครื่องที่เรียบร้อย วันนี้วันนี้มีผู้ชมด้วย นี่ ผู้ชม เสียวตื่นจริงๆเลย มาติดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยครับผมสามคัน เดี๋ยวเรามาก้มดูคางใหม่เขาดีกว่า นี่ ช่างในทำให้นะครับ เหมือนน็อตไม่ได้ขันเลยบอก หรือขันวะ อ่าคางที่ช่างในทำนะครับเดี๋ยวสอนให้ช่างในทำให้ ก็จะประมาณนี้เลย ยังไม่ได้จ่ายตังค์ด้วยบอกใช้ไปก่อน จะตื่นไหมเนี่ย จะตื่นไหมเนี่ย ไม่ได้เป็นกาเบรียลร้อย เบาเด้ อย่าเบิ้ลเนี่ยเบาๆ นี่ครับ เอกมันระเบิด ไปแล้วดอกแดกดอกแดกมาแล้ว เดี๋ยวผู้ชมตื่นเหลือเกิน เร็วๆดิเอาไปกันหมดแล้ว สอนสอนพาลงบ่อเปล่า สอนพาลงบ่อเปล่า อันนี้เป็นกลุ่มของคนบ้านะ เรารอดูคนบ้าเราลงก่อน เดี๋ยวพาไปชมทางโน้นนะครับ รถ รถเขามีเกียร์ถอย อะไรหล่นน่ะ สลักหล่นเปล่า อืม ผมลงมาด้วยความมั่นใจครับผม เร็ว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  นี่ บ่าวไทยบ้านนะครับ นี่ ขาถังสวยๆครับบายช่างในโมดิฟาย นี่นะครับ ไม่รู้จะไปเลยหรือเปล่านะ ก็วันนี้มีงานอยู่ ฝั่งอันนี้น่าจะเจ็ดไร่ ตรงนู้นน่าจะห้าไร่หรือเปล่า นี่ ของนี้หมู่สองครับ บ่าวไทยบ้านนะครับผม หรือในนามคนบ้านั่นเอง <laughs> อันนี้ก็จะเป็น แคมช่างเบนซ์นะครับแล้วก็ อะไหล่ซิ่งของช่างเบนซ์รถคันนี้ แต่ปรับจูนโดยช่างเท่ เป็นบ่าวไทยบ้านครับ ช่วงนี้งานเกี่ยวข้าวก็เริ่มเบาแล้วนะ ก็เลยมีย่ำนาแต่ก็ย่ำได้ไม่มากครับทางนู้น น้ำมันเข้ามาแล้วนะ มันเริ่มจะยันถึงมาแล้วแหละ เห็นเสเอกกระดุกกระดุกมาแล้ว แต่งตัวอยู่แต่งตัวอยู่ พาไปดูขุบเขาดีกว่า นี่นะครับ ขุบ นี่ก็จะเป็นขุบของ เจ้าทรง ไม่ต้องห่วงครับผมไม่มีสายตัวนี้ อ้าวสอนไม่ไหนล่ะ สอนหาย อะไรครับ อ๋อ ปักปักปักไปแล้ว ตามมาดูกันครับ ไปแล้ว ลองมาดูตรงนี้ลึกกันไม่ลึก ฮะ ก็มิดแล้ว อะไรครับ ลุยนาไปแล้ว ก็โอเคครับเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ